แฟนคลับบิ๊ก D2B โพสต์ภาพสุดอบอุ่นช่วยกันดูแลคุณพ่อคุณแม่บิ๊กแม้บิ๊กจะจากไปแล้ว 16 ปี เป็นรักที่ไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง เข้าสู่ปีที่ 16 แล้วสำหรับการจากไปของบิ๊ก D2B ปานรวัฒน์กิตติกรเจริญอดีตสมาชิกวง D2B บอยแบนด์ชื่อดังยุค 2000 จากค่าย RS ซึ่งในทุกๆปีทางแฟนคลับของบิ๊กรวมถึงสองสมาชิกวงอย่าง แดนวรเวชดานุวงศ์และบีมกวีตันจรารักษ์จะร่วมทำบุญครบรอบเพื่อรำลึกถึงการจากไปของบิ๊กในทุกๆปีหากบิ๊กยังมีชีวิตอยู่ในปีนี้จะมีอายุ 41 ปีบริบูรณ์ ถึงเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแต่ความรักความห่วงใยของแฟนคลับยังไม่เคยเสื่อมคลาย เหล่าบรรดาแฟนคลับของบิ๊ก D2B ก็ได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาคอยดูแลคุณพ่ออุดมกิตติกรเจริญและ คุณแม่ยุพากิตติกรเจริญอยู่เสมอตลอด 16 ปีจวบจนปัจจุบัน ถึงแม้ว่าบิ๊กจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วเรียกได้ว่าผูกพันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างแท้จริง เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาเพจ Facebook Big D2B Family ได้โพสต์ภาพอันอบอุ่นหัวใจที่เหล่าแฟนคลับ Big D2B ได้มาดูแลคุณแม่ยุพาพร้อมแคปชั่น ถึงรอบเสริมสวยคุณแม่พอดีน้องยุ้ยช่างทำผมของเราเสริมสวยให้ตั้งแต่หัวจรดเท้าข้า สระผมตัดผม ตัดเล็บมีทีมบ้านเป็นลูกมือที่รู้ใจกันเหมือนเคยสี่ยอดกุมารของเพ่บิ๊กเขายุ้ย ผีกิ่งตวง 5,555 และรอบนี้น้องตวงซื้ออุปกรณ์ที่สระผมอันใหม่มาเปลี่ยนให้ด้วย อันเก่าที่แอดมินซื้อไว้สายฉีดน้ำไม่ดีแล้ว ขอบคุณนะคะ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป บรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแฟนคลับของบิ๊ก D2B และคุณพ่อคุณแม่ของบิ๊กกันอย่างล้นหลาม อาทิ FC ที่กลายมาเป็นครอบครัวใหญ่ ดูแลบุพการีให้คนบนฟ้าหมดห่วงชื่นชมครอบครัวนี้มากๆค่ะ พี่ๆ เป็นมากกว่าแฟนคลับเป็นแฟนคลับที่ดีที่สุดในโลก ซึ้งมากค่ะ เป็นทั้งแฟนคลับเป็นทั้งครอบครัวพี่บิ๊กต้องภูมิใจในตัวของพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะ แฟนคลับของบิ๊ก D2B เตรียมจัดงานทำบุญครบรอบ 16 ปีการจากไปของบิ๊ก D2B ในทีม Proud Back to Big's Eternity Since 2001 ตั้งแต่วันที่ฉันรักเธอณวัดหนามแดงคณะ3จังหวัดสมุทรปราการ พิธีการทางสงฆ์เริ่มงาน 9 นาฬิกาสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Big D2B Family